สวัสดีครับ วันนี้ผมชื่อหนุ่ม เป็นพิธีกรในการแนะนำตัวเพื่อนๆสมาชิกในห้อง ห้าสามหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หก นะครับผมเดี๋ยวเราไปเลยไปดูกันนะครับว่า พฤติกรรมวีรกรรมของเพื่อนๆเราในห้องเรียนเขาจะทำอะไรกันบ้างไปเลยครับคุณติ๋วตามมา
เอามาเลย
ตามมาตามมา ตามมา ดูนะครับนี่คือสมาชิกของเพื่อนๆเราในห้อง ห้าสามหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หก ดูพวกเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ คนแรกครับเดี๋ยวเราไปดูกันเราไปถามเพื่อนสวัสดีครับหญิงแหม่มหญิงแหม่มมองกล้องหน่อยครับมองกล้องเดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็น ทำอะไรครับ อ๋ออ่านหนังสือนะครับวันนี้ present ของอาจารย์วิสิตนะครับ
อ๋อ นั่งฟังเพื่อน present
อ๋อนั่งนั่งฟังเพื่อน present ต่อไปนะครับ ดูว่าคนนี้สาวสวยประจำห้องมาครับ คุณน่านครับ มองกล้องนี่
ค่ะค่ะ
นะนั่งทำอะไรครับ
อ๋อ นั่งเล่นโทรศัพท์ไม่ตั้งใจเรียนค่ะคาบนี้
เพ่งเพ่อ่า มาคนต่อไปครับคนต่อไป อ้อครับอ้ออ้อสุดสวยของเราคนเก่งประจำห้องทำอะไรครับ
เป็น
เฟซบุ๊กคน อ่าแก้วของเรานะครับแก้วกัลยาแบลนะครับแบล คนต่อไปครับคนต่อไป เมย์ครับเมย์เมจิของเราทำอะไรครับโอ้เห็นฟันเลย ฟันโผล่นะ ต่อไปครับต่อไปหญิงตื้อหญิงตื้อหญิงตื้อดูครับ
รอถ่ายอยู่
เราจะ ตาเขนะครับตาเข สาวสวยอีกคนหนึ่งของเรานะครับ
เอ้ย มาถ่ายแล้วเนี่ย
จิ๊บจิ๊บอ่าต่อไปครับเมเมบุญสาวคนนี้ร้องเพลงเพราะมากเลยครับ
อ่ะสักสักเพลง
สักสักนิดนึงครับสักท่อนสักท่อนสักท่อน
เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้สักท่อนป้าป้าทำไมอาจารย์สีมาเลย
โอ้ย
ไปเลย เอาเลย
ไม่ไม่เอาเพลงนะ
เอาเพลงก่อน
เร็ว
ชอบให้ออนด้วยเพลงเพลงไม่ออก
สักท่อนครับสักท่อนหนึ่ง
พี่จ้าพี่
พี่จ้า
พอครับพอพอพอคนต่อไป
โอ้โหเจ๊คนนี้รวยอะ
เจ๊คนนี้กำลังนับตังค์อยู่เก็บสมบัติอยู่
ตบหัว
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เร็ว
ชื่ออะไรครับชื่อนี้เอ้ยสาวสวย นับตังค์นะครับนับตังค์เจ๊ของเราต่อไปครับต่อไป สวัสดีครับสวัสดีครับ สู้ครับมองกล้องหน่อยครับ ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ เครียดเครียดอยู่อ๋อติวหนังสือนะครับอาจารย์วิสิตต่อไปต่อไปสวัสดีครับโอ้โหอันนี้ชัดเลยครับเล่นไพ่ ดูครับ
เฮ้ย
เล่นไพ่เขียวเล่นไพ่นะครับเล่นไพ่ต่อไปครับ
อะไรอะไรเนี่ยคะ
ต่อไปต่อไปต่อไปสาวคนนี้
สาวจากไหน
ชื่ออะไรครับมองกล้องครับมองกล้อง
ปามี่ค่ะ
ตามี่
แนะนำตัวเป็นอีสาน
แนะนำตัวเป็นภาษาอีสาน
โอ๊ย
ป้าเป้า
ซื้อปามี่จ้าซื้อปามี่
ปามี่ ต่อไปครับต่อไปต่อไปชื่ออะไรครับ
ทำไมต้องสูงด้วยวะ
หน้านิ่งจะต้องบอกชื่อ
หน้านิ่ง ชื่อมิมนะครับชื่อมิมชื่อมิมเขาไม่พูดครับเขาเป็นใบ้ ต่อไปครับชื่ออะไรครับ
อย่ายุ่ง
อย่ามายุ่งชื่ออย่ามายุ่งนะชื่อ
ชื่อชื่อชื่ออะไร
ชื่อบิ๊ก ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ผี
ชื่อไปไป ต่อไปครับต่อไปชื่อ
โอ้ยไม่เอา
มองมองกล้องสิครับ
มอง
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรบอกชื่อ ชื่ออะไร อีเมอ๋อข้างหลังบอกอีเมนะชื่ออีเม ต่อไปครับ
เขาไม่มอง
ถ้าไม่มอง
เขาไม่มอง
สาวจอยนะครับสาวจอย
อาจารย์ทำอะไรอยู่
สาวบางร่างเล็กของเราอ่านหนังสือ
โอเคอ่านหนังสืออ่านหนังสือ
ต่อไปครับต่อไป
ทำยังไงให้เงินมันหายไปอีกพัน
ซื้อแนะนำด้วย มันคงซื้อไม่ทันแล้ว
เครียดแล้วค่ะเครียดแล้วตอนนี้เครียดแล้วเขามาเจอจุดประสงค์สำคัญของเขาเขาเครียดแล้ว
เข้าใกล้ศูนย์
อันนี้ เมื่อจุดสองจุดเข้าใกล้ศูนย์ ความคลาดเคลื่อนมันจะมีหรือเปล่าเราไม่แน่ใจลองลองมาติดตามดีกว่า
ใช้สูตรนิวตัน
เมื่อค่าลากคาดลากจุดนี้มันเข้าใกล้ศูนย์
ต่อไปครับต่อไปหัวหน้าห้องของเราครับหัวหน้าห้องของเราครับ
น้อง
เงยหน้ามอง หล่อครับ มันชื่อไอ้ธงนะครับเป็นหัวหน้าห้องของเรา มันกำลังร้องไห้อยู่นะครับ
เอ้ยเอ้ยตื่นตื่น
ขี้ไม่ออกมาสามวัน
อ่าแนะนำแนะนำ
แอปครับคนนี้แอป อีกลางครับอีกลาง
อะไร
มองครับมองครับ
ฉายาอะไรฉายาอะไร
ไม่รู้จัก
ฮิป
ฮิปโปฉายา
ฮิปโป ฮิปโป
ฮิปโปครับฮิปโป
อ่านหนังสือ
เอ๊ะ
แบ๊วมากต่อไปครับต่อไป
นั่นนิ่ง
การนาระครับเด็กติดเกม
กาละ เด็กติดเกมต่อไปครับ
ไม่รู้ว่าอาจารย์ตอนนี้อาจารย์มายัง
ยังไม่มา
อะไรนะ
ไอ้หน่อยนะครับไอ้หน่อย
โอ้ยกูไม่รู้
พ่อมึงนะครับพ่อมึงไงหน่อยพ่อมึง ต่อไปครับ
กวง
สาวงามประจำห้องครับดำที่สุด
เฮ้ยแต่ในนี้ขาวนะ
แรงอ่ะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อกวางค่ะ
ชื่ออะไร น่ารักนะเราอะ
น่ารักอ่ะ
ต่อไปชื่ออะไรครับ
มันเดินมันเดินผ่าน
อันนี้ฉายาของเขาคือชิปะชิปไอไม่ใช่กิ่งก้านใบกิ่งก้านใบ
ปีไม่มีแฟนครับกี่การไปคน
จัด
ต่อไปครับต่อไป
เอาไปเอาไป
เฮ้ยสวยสวยสวย
สวยไปหมดนะครับ
ซูมเอาแต่รูจมูกหรือเปล่าเนี่ย เออเป็นซูมข้ามไปนู่นเลยนะ น่าเกลียด
ต่อไป
ไปนู่น
อ๋อไปแล้วไปแล้วชื่ออะตอมนะครับอะตอม
อะตอมอะตอม
ต่อไปครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
ชื่อบู
บูบู
บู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 
ต่อไป มาดูคนต่อไปเลยครับคนนี้เป็นโรคจิตนิดๆนะครับเอาหัวเคาะพื้น
พุดเดิ้ลพุดเดิ้ล
อ่าสาวสวยของเราอีกหนึ่งท่านนะ
ใช่ไหมเจ๊ใช่ไหมใกล้มากอ่ะ
ชื่ออะไรครับ
ไม่ใกล้
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะ
ตุ๊กกี้นะครับชื่อตุ๊กกี้ ต่อไปครับฟิล์มรัตภูมินะครับ ต่อไปครับหนุ่มหล่อประจำห้องของเรา ผู้ลงสมัครเฟชชี่แต่ตกรอบสอง ชื่ออะไรครับชื่ออะไรหมอกล้องหน่อยเร็ว หมอกล้องมึงชื่ออะไร คนตีน คนสุดท้ายนะครับชื่ออะไรครับชื่ออะไร มันมีแค่สองสามรอบ ชื่ออะไรครับ
มือระเบิดมือระเบิด
มือระเบิดประจำห้องครับ
มือระเบิด
ยุสลี
มัน
ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไรบอกบอก
ชื่ออะไร
ยูสตรี
ยูสรี
ยุสรี ยุสรี
อ่าอ่าและและและ
อ๋อนี่ก็คือเพื่อนๆในห้อง ห้าสามหนึ่งสองศูนย์หก นะครับผมน่ารักกันทุกคน
เฮ้ย
โดยเฉพาะคนภาคน่ารักที่สุดนะครับ
เขาด้วยเขาด้วย
และคนสุดท้ายของเราชื่อชื่ออะไร
ไอ้สลันอยู่
หน้าลิงครับหน้าลิงครับหน้าลิงหน้าลิง
น่า
โกปิโก้
กินกินขโมย
จะเอาออกโฆษณา
ชื่ออะไรครับ
สนับสนุน
ไอ้ค่ะ
ไอค่ะ ท่าประจำครับท่าประจำตัว
สนับสนุนโดยโก้
แบ๊วมากเลยครับผม สำ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบการ present เพื่อนแค่เท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ถ้ามีโอกาสบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ได้ได้ เก็บเก็บ